ทีนี้นี่อันนี้อยากให้ลองอันนี้ดีกว่า ที่เคยบอกพี่ออมมาไว้นะครับว่าโปรแกรมตัวนี้ Ideogram นะครับ AI ก็คือมันสามารถทำภาพ ที่เราแบบว่าเหมือนเขาทำเป็นเขาเรียกอะไร template มาให้ แต่เราเห็นว่าสวยแล้วเราอยากได้เป็นของเราเองนะครับ มันสามารถ gen ได้ ครั้งหนึ่ง4รูปให้เลือก แต่วันหนึ่งอาจจะแค่ประมาณสัก 4-5 ครั้งต่อวันนะครับ เนี่ยสามารถทำ รูปโฆษณาหรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลย แต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะ พิมพ์พร้อมนะครับ ข้อความเข้าไป แล้วก็ นี่รูปประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีเยอะมากเลย เดี๋ยวลองทำดูนะฮะ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าไปที่ ตัวนี้นะครับ ลองเข้าดูนะครับ อันนี้ แล้วก็ล็อกอินเหมือนเดิมนะครับ Gmail นะฮะ เดี๋ยวความสนุกจะบังเกิดนิดนึงนะครับผมก็คือว่ามันจะ ถามว่าใช้ยากไหมใช้ พอสมควรเพราะต้องใช้ภาษาอังกฤษแต่ เรามีวิธีลัดนิดนึง พอล็อกอินเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเข้าหน้านี้นะฮะ แล้วก็ยืนยัน Gmail เหมือนเดิมนะครับ พอมันขึ้นอันนี้มานี่ สังเกตไหมฮะ คือ ข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คืออย่างเช่น สมมติว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเราอยากได้ภาพสวยๆจากอันนี้ ภาพมันเยอะมากครับ เลื่อนจนแบบครึ่งวันก็ยังไม่หมดบางทีนะฮะ อย่างเช่นเราจะเอาภาพนี้เนี่ย ข้อความมีอยู่แล้วเห็นไหมฮะ แต่เราต้องการใช้เป็นชื่อเราแทนแต่รูปนี้รูปเดิมแต่คือเปลี่ยนจากรูปตัวหนังสือเราของเขาเนี่ยเป็นชื่อเราอย่างเงี้ย บางคนอาจจะทำไอ้ป้ายแสดงความยินดี Happy Birthday อะไรแล้วแต่ประมาณนี้ครับ บางทีเราขี้เกียจไปคิดอะไรเยอะเนาะก็คือแค่แก้ตัวหนังสือเอาจบเลย อย่างเช่นเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะฮะ ลองเลื่อนดูก่อนก็ได้แต่ละคนลองหารูปภาพก่อนก็ได้ครับ เราเอาแต่เอาแค่แก้ตัวหนังสือก่อนแล้วกันนะฮะ นี่สมมติอย่างนี้ รูปนี้น่ารัก สมมตินะฮะ ลองเลือกดูสักคนละรูปก่อนก็ได้ครับ อันที่มีข้อความก่อนแล้วกันเนาะ เพราะคือว่า ถ้าเปลี่ยนรูปเนี่ยมันจะใช้ตัวคำสั่งเยอะนิดนึง แต่สมมติขอเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะตอนนี้เพราะคือว่ารู้สึกว่าตัวนี้อาจจะมีข้อจำกัดในภาษานิดนึงก่อน อาจจะ Happy Monday อะไรก็ว่าไป คือรูปสังเกตดูฮะเลือกไปเรื่อยมันจะเยอะเห็นไหมมันแบบโอ้โห สวยเยอะแยะเลย อ่ะ พอได้รูปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ พอกดที่บวกนะครับ ตรงนี้นะครับ บวกด้านขวามือนะฮะ ตรงนี้ตรงคำสั่งของว่า prompt นะครับ กดข้างๆนี้ บวกคำว่า use นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นข้อความมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือคำสั่ง prompt ที่เขาสั่งตัวนี้มาให้เป็นตัวนี้เนาะ ของผมจะขึ้นมาอย่างนี้ เราดูแค่ตัวหนังสือนี้นะครับ IBRAM คือของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ชื่อไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ แต่เราจับแค่ตัว text คือในรูปนี้มันเป็นคำสั่งที่ทำให้ภาพ generate มาเป็นสี rainbow อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ อันนั้นเราไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ครับ แต่บางทีเรารู้เอารูปนี้มันสวย เราอยากจะเปลี่ยนรูปนี้ให้เป็นชื่อเรา หรือ Monday อะไรพวกนี้ ดูตรงนี้นะครับ เครื่องหมายคำพูด เห็นไหมฮะ คือแล้วแต่เราลองสังเกตดูนะครับ ในเครื่องหมายโคลอนนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมลบเครื่องหมายโคลอนอย่างนี้ พิมพ์คำว่า คิตตี้แล้วกันนะ ผมเอา เครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายโคลอนเนี่ยเราลบทิ้งไปแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปแทนนะฮะ ผมกดคำว่า generate นะครับ ด้านขวามือนะฮะ นั่นไง ของผมจบแล้วฮะ <laughs> C pan เหมือนเดิมนะครับ ที่พี่บอกต้องเสียตังค์แล้วนะครับ ใครไม่เสีย ใครที่ยังไม่เคยใช้ จะใช้ได้อยู่ ต้องลองดูนะครับ เป็นไงบ้าง ขอดูหน่อย <laughs> คือบางอันที่พิมพ์ได้ครับ PRON พร ภาษาอังกฤษถือว่ามันเป็นคำ ไม่ใช่ รู้จักเว็บพรไหม มันเลยไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ชื่อพรไม่ขึ้นนะครับ PRON เพราะคือว่าเคยเห็นเว็บพรฮับรู้จักไหม มันเลยไม่ขึ้น ต้องเปลี่ยนคำ อันนี้หมดเครดิต ถ้าหมดเครดิตมันจะขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะ C pan แล้วก็คือเหมือนอย่างว่าต้องเสียตังค์ละ คือถามว่ามันเปลี่ยนรูปภาพได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถามว่าเราต้องเห็น prompt เยอะๆ เห็นไหม มันจะเยอะมาก ก็เลยไม่อยากให้ใช้เยอะขนาดนั้น เอาแค่ตัวหนังสือก่อนแล้วกัน เนี่ย แก้ไขชื่อ Black Cat ลองดู generate ได้ไหม นี่ พอมันขึ้นอย่างนี้นะก็คือรอแป๊บหนึ่ง ที่เอามาบอกเพราะอะไรนะฮะ เพราะบางคนเหมือนเอารูปสวยๆเนี่ย ไปใช้แบบว่าhappy birthday หรือคำวันพิเศษอะไรพวกนี้ ซึ่งรูปมันมีเยอะมาก ก็เลยอยากให้ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ เราไม่ต้องไปหารูปใน Google อะไรพวกนี้เสียเวลาด้วยอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นสีรูปอย่างนี้นะฮะ Black Cat เห็นไหม แล้วเปลี่ยนรูปให้เราด้วย ง่ายไหมฮะ ง่ายใช่ไหม gen ภาพเดิมซ้ำมันก็นับนะครับเป็นหนึ่งครั้งนะครับเท่ากับสมมติว่าแก้ไขข้อความในนี้ข้อความเดิมเนี่ยภาพเดิมเนี่ยก็เท่ากับมัน gen ภาพที่ครั้งที่สองนะ มันจะมีเครดิตอยู่ข้างบนใช้ได้ประมาณ วันละ20เครดิต นี่ คือผมก็อยากเสียตังค์เหมือนกันแต่มันก็แพงอยู่เหมือนกันฮะ คือ AI ทั้งหมดที่รูปเสื้อเราสังเกตไหมฮะที่ผมเอาไปใช้อ่ะผมก็ใช้โปรแกรมเว็บนี้แหละ นะครับที่ทำ AI รอบที่แล้ว คือเรามานั่งวางนู่นนั่นเสียเวลาเปล่าๆเราก็ใช้ตัวนี้ทำไปเลย เดี๋ยวให้ดู ที่ผมเคยทำแล้วกันนะครับ รูปที่เราเคยทำมันจะอยู่ในนี้นะฮะอยู่ใน creation นะครับ นี่รูปที่ผมเคยทำมาลองดูนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ถามว่าทำเยอะแค่ไหนดูลองดูแล้วกันนะครับเลื่อนมาทำเยอะมากซึ่งมันตอนนั้นมันฟรีอยู่ปล่อยให้ฟรีเยอะมากนะฮะ ตัว B number one ก็โดนนะครับเราก็เอามาทำเหมือนกัน มันยากตรงไหนยากตรงเขียนพร้อมนะครับภาษาอังกฤษแค่นั้นเอง แต่ภาพแม่งสวยกว่าเกือบทุกเว็บนะฮะอันนี้ เนี่ยโลโก้เห็นไหมฮะ ก็โดนเหมือนกันเห็นไหมก็คือเราเอารูปเสร็จปุ๊บเราแก้ข้อความอะไรพวกนี้ งานอะไรนะ พี่ออมอะไรเงี้ยไอเรือใบคืออะไรงานอะไรนะอาภากรก็โดนเหมือนกันครับทุน เราก็ใช้ AI เหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมดูเรือเห็นไหมฮะภาพมันสวย นี่ AP ที่เราบอกเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ที่ยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับก็คืออันนี้กำลังทำไว้นานแล้วแล้วก็เนี่ย CT เห็นไหมฮะ นี้ AP อย่างเงี้ย เห็นไหมเสื้อสีฟ้า MP เห็นไหมจริงๆผมยังไม่ได้เอาไปใช้ โลโก้ โลโก้ไม่ต้องบอกนะ พี่ขอดูโลโก้อีกทีได้ไหม คืออันนี้เห็นไหมโลโก้เราสามารถทำให้มันสวยกว่านี้กว่าที่ นะครับได้ ฮะ สวยกว่า <laughs> นี่มัลติมีเดียเห็นไหมฮะโคตรหล่อ คือเราเลือกรูปตามต้องการแล้วเราก็แก้พร้อมเนี่ยก็พิมพ์เนี่ยใช่ไหมฮะ คือถ้าถามว่ามันแก้ยากไหมมันต้องอ่านอย่างเนี้ยทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน ว่าเราจะแก้อะไรบ้าง MT อะไรเงี้ยใส่ตัวเทคอะไรยังไงนะครับ ถึงบอกว่าถ้าเกิดผมจะสอนเจนภาพเนี่ย ยากเลย เพราะคือว่ามันต้องเขียนพร้อมที่แบบว่า เหมือนเขียน ChatGPT เมื่อกี้ แต่เป็นภาษาไทยยาวๆแต่นี่คือภาษาอังกฤษไงมันเลยยากนิดนึง ถูกเอาภาษาไทยไปแปลภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอันนั้นวิธีที่ผมใช้เหมือนกัน ความยากไม่ใช่การทำรูปนะครับความยากในการเขียนยากคือการทำ prompt ให้มัน gen ออกมาตามที่เราต้องการนั่นแหละอย่างที่ทวีบอกนะครับก็เอาภาษาไทย เขียนละเอียดยิบเลยแล้วก็ไปแปลภาษาอังกฤษ แล้วก็โยนเข้ามา เนี่ยจริงๆรูปมันเยอะมันสวย ทำติ๊กเกอร์ก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมฮะ วิธีการทำติ๊กเกอร์เราก็เนี่ยแก้ prompt ตรงนี้ รูปช้างเราก็สังเกต <laughs> คำว่ารูปช้าง elephant นะฮะ เราไม่เอารูปช้างเราจะแก้เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข้าไป จะมี keyword อย่างเช่นคำว่าสติ๊กเกอร์ เห็นไหม เนี่ยสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับเราต้องการให้มันเป็นสติ๊กเกอร์เพื่อเอาเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์หรือ ทำสติ๊กเกอร์ไลน์ของตัวเองนะครับก็ทำได้ในอันนี้นะ เนี่ยเปลี่ยนคำว่าเพิ่มคำว่าสติ๊กเกอร์อยู่แล้ว แล้วก็ใช้คำว่าเนี่ยเปลี่ยนคำว่า cat elephant เนี่ย ก็เป็นจาก elephant ก็กลายเป็นสมมติเป็นรูป lion แล้วก็พิมพ์คำว่า lion เข้าไป ลอง lion เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ พิมพ์คำว่า lion เข้าไปสติ๊กเกอร์ background ประมาณนี้นี้ ปุ๊บ generate ดูนะฮะ ขึ้นไหม ขึ้น คือบางคนเราอาจจะทำสติ๊กเกอร์ลายตัวเองก็ได้นะครับจะได้รูปน่ารักน่ารักไงนี่เห็นไหมฮะ lion มาแล้ว ดู เห็นไหม เราก็แค่ไปตัด background ออก remove background ออก วิธีการ remove background เดี๋ยวค่อยสอนอีกทีนะฮะ เห็นไหมง่ายไหม เป็น lion แล้วสติ๊กเกอร์ ถ้าจะเอาอันนี้นะครับเดี๋ยวผม เอา prompt ตัวนี้ให้โยนให้ไหนๆในกลุ่มเหมือนเดิมได้ไหม โอเคนะครับนี่ ก๊อปอันนี้ปุ๊บ12เซต ก๊อปปี้ ส่งกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์นี้ไปด้วยนะครับลิงก์ของหน้าของเว็บอันนี้นะครับ คลิกลิงก์นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วค่อยเข้าไปหน้านั้นแล้วก็ตัว prompt นี้ copy ไปวาง จริงๆมันเข้าไปได้เลยก็น่าจะเจอแล้วแหละ คลิกเข้าไปก่อนเจอไหม ถ้าสมมติว่ามันเข้ามาหน้านี้แล้ว มันจะขึ้นช้างแล้วถูกไหม เราก็ไม่ต้องไปวางแล้วเราก็เข้าไปนี่เลยครับไปกดคำว่า use ตรงนี้ กดบวก ฟึบ ทีนี้เราจับใจความแค่ว่า อันนี้เราเขียนว่าเขาเขียนว่า12ใช่ไหม มา12หรือเปล่าหรือมา9อันนี้มา9แต่บางอัน12นะแต่เราเขียน12ไว้ก่อนไม่เป็นไรครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ elephant เนี่ยเป็นรูปอะไรก็ได้ ถามว่า AI มันจะฉลาดนิดนึงอย่างเช่นคำว่า Kitty หรืออะไรพวกนี้ที่คำศัพท์ที่เราใช้ทั่วไปในภาษาสากลครับมันจะอ่านได้ แต่ถ้าเราใช้คำเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันจะอ่านไม่เจอนะครับ อย่างเปลี่ยนตัวอะไรดีอย่างเช่นเรา cat อย่างเงี้ย ถามว่า cat เฉยๆได้ไหมได้แต่ถ้าเราอยากเจาะจงให้เป็นแมวคิตตี้อย่างเงี้ย ก็ ใช้เจาะจงไปเลย black cat ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแมวดำก็จะมาอย่างเงี้ย dog คำว่า cat เนี่ย cute เนี่ย cute ไม่ได้ cat นะครับ cute นะแปลว่าน่ารักถูกไหมภาษาอังกฤษเนาะ คือต่อจาก cute เนี่ยก็ใช้คำว่า cat ก็จะกลายเป็นแมวน่ารัก อะไรประมาณนี้นะฮะ เปลี่ยนลองเปลี่ยนดูถ้าใครนึกไม่ออกภาษาอังกฤษอะไร เอาไป Google ก่อน อย่างเช่นเอาเพนกวินสะกดไม่ถูกลองหาดูก่อนนะครับ อันนี้ถามว่ามันเอาไปดัดแปลงอย่างอื่นได้นะแต่เราลองทำในห้องก่อนตอนนี้ ผมเขียนเป็นไดโนเสาร์นะ พี่เอนี่ พี่เปลี่ยนเป็นไดโนเสาร์นะครับลองดูนะ แล้วก็ใช้ข้อความอย่างเดิมปึ๊บปึ๊บตึ๊ดๆนี้ เป็นไงมาแล้วครับไดโนเสาร์ มี4แบบให้เลือก น่ารัก คือภาษาอังกฤษที่มันเป็นกลางอ่ะอย่างซาลาแมนเดอร์ได้ไหมได้ แต่หาภาษาอังกฤษให้ได้นะ <laughs> อาจจะต้องเป๊ะนิดนึงภาษาอังกฤษอาจจะต้อง เพราะไม่งั้นมันอาจจะงง AI มันจะเพี้ยนไป save ไว้ก่อนได้นะครับตอนกัดพื้นหลังสอนกัดพื้นหลังเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเนี้ยไปลอง save ดูก็ได้ถ้าไม่ต้องการ save จากรูปตัวเองเนาะผมจะตัด background อ่ะโดยใช้ BG remove นะครับ สามารถเอาเนี่ย background ไดโนเสาร์เนี่ย ไปใส่นั้นปุ๊บแล้วก็ตัด background ฟึบ ภายใน3วินาที ได้เลย ไม่ต้องเข้า Photoshop นะฮะ นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะพี่เอดูสิฮะ เห็นไหมเอามา น้องหมามาใส่เป็นสูตรอย่างนี้นะฮะ ถามว่ายากไหม ก็คือเราก็ต้องดูในนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย the dog dressed in a purple suit นะครับก็คือสีม่วงสูทสีม่วงคืออันนี้ purple suit matching hat Detail button pocket อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ Modern minimal room อยู่ในห้องเห็นไหมฮะ มันเขียนคำสั่งเยอะมากอะ Gray background white floor a dog stand at เห็นไหมมันก็จะเป็นรูปหมาอย่างนี้เลย แล้วมีอะไรอีก cat ก็ได้นะเปลี่ยนหน้า dog เป็น cat พวกเราไหมฮะ มันทำยากๆได้อย่างเช่นนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ อย่างสวยงามฟุ้งฟิ้งเลย น่ารักอนิเมะนะฮะ ที่ gen ไม่ได้ต้องเอา logout ชื่อผมออกก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้ส่งลิงก์ไปมันกลายเป็นชื่อผมอยู่นะครับ ต้อง logout ออก แล้วก็ login ใหม่เป็นชื่ออีเมลตัวเองนะฮะ มันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่ใครจะขายอาหารเนี่ย gen แม้กระทั่งอาหารดูเลย อันนี้ไม่ใช่ภาพที่ถ่ายมาครับ อันนี้คือ AI ทำนะฮะ เห็นไหมสวยขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้ผมบอกให้ วงการถ่ายภาพนี้น่ากลัวเลยตอนนี้ มันจะใช้ prompt ตัวนี้นะครับ นี่ chimney and juicy egg noodle เห็นไหมฮะ ก็คือเขียนอย่างนี้มีควันขึ้นมาอะไรก็ว่าไปนะฮะสังเกตดูอันนี้เห็นไหมฮะ ที่ผมเอาไปใช้ก็คือตัวพวกนี้แหละ ภาพจะแบบโอ้โห สวยมาก แต่ตัวหนังสือมันอาจจะเห็นไหมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แล้วแต่บางทีอยู่ที่ว่าเราเขียนพร้อมครบแค่ไหนนะฮะเราเลือกสีเห็นไหม MP ก็ต้องเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย แล้วก็อ่ะมัลติมีเดียก็สีส้มก็ว่าไป สีเขียวก็คือครีเอทีฟอย่างเงี้ย สีฟ้าก็ advertising เห็นไหมเขียนคำตรงมันก็จะมาตรงบางทีนะครับ ถามว่าเรานั่งทำอย่างนี้ภาพอย่างนี้นาน ถ้าใช้ Photoshop นี้ก็น่าจะเป็นวันเหมือนกันนะ ยาก อย่างอันนี้ภาพอย่างเงี้ยยากอยู่นะฮะ ถ้าคนทำกราฟิกจะรู้เลยว่าแม่งยากเลย info ได้ไหมได้นะครับ นี่ ก็เลือก template ก่อนแล้วก็แก้ไขข้อความเอานะครับ เห็นไหม info ก็ได้เหมือนกัน โลโก้ได้ไหมเผลอๆสวยกว่า ประมาณนั้นนะฮะ โอเค